The Matrix เนี่ยถือเป็นงานที่ทำให้คีนู รีฟ กำไรชีวิตกำไรแล้วก็มีรายได้มหาศาลนะครับ เพราะว่า The Matrix เนี่ยมีทั้งหมด 3 ภาคถูกไหมครับคีนู รีฟเนี่ยเซ็นสัญญาเพื่อเล่น Matrix ในแบบว่า รับค่าตัว 10 ล้านเหรียญและบวก 10% ของรายได้หนัง ในขณะที่ Matrix ทั้ง 3 ภาคเนี่ยทำเงินรวมกันไปเนี่ย 1,632 ล้านครับ 1,600 ล้านเนี่ย 10% เป็นของคีนู รีฟบวกกับค่าเล่นอีก 10 ล้านเนี่ย สรุปแล้วคีนู รีฟได้เงินจาก The Matrix ทั้ง 3 ภาคไป 250 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ว่ากันว่าเป็นเช็ค ค่าตัวและส่วนแบ่งในการแสดงหนังใบหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในฮอลลีวูดนะครับ 250 ล้านเหรียญสหรัฐ คุณเป็นเงินไทยไม่เยอะฮะ เบาๆ 7,837 ล้านบาทครับ เกือบ 8,000 ล้านนะครับที่คีนู รีฟได้จาก The Matrix 3 ภาคนะครับ นั่นทำให้หลังจากที่คีนู รีฟจบงาน Matrix แล้วเนี่ยแกไม่จำเป็นจะต้องเลือกเล่นหนังอะไรแบบที่ฉันจะต้องเล่นหนังที่ทำรายได้มหาศาล แกรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วครับ รวยจนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร แกถึงทำการกุศลเยอะแยะไปหมดไงนะฮะ บริจาคนู่นบริจาคนี่ เราไปเช็คได้เลยครับว่าหลังจากที่คีนู รีฟเล่น Matrix ไปแล้วเนี่ย การรับงานของแกเนี่ยเรื่องค่าตัวเป็นเรื่องเล็กมากครับ อย่างจอห์น วิกเนี่ย จอห์น วิกหนังที่แกอยู่ๆทำไปทำมาก็มีตั้ง 3 ภาคเนี่ย แล้วกำลังจะเข้าภาคที่ 4 เนี่ย ตอนคีนู รีฟเล่นจอห์น วิกเนี่ย แกไม่กะว่ามันจะใหญ่โตอะไรเลยนะครับ คือเป็นโปรเจกต์สนุกสนุกที่ทำร่วมกับ อดีตสตันแมนของ The Matrix แชท สตาร์เฮลสกี้เนี่ย แกมากำกับเรื่องแรกๆเลย ก็เฮ้ยผมมีพล็อตที่เจ๋งๆแบบนี้เรามาทำกันไหม แล้วคีนู รีฟก็ผลักดันแล้วก็ได้ทำ เมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยคีนู รีฟเองก็ เลยไม่เอาค่าตัวสูงฮะคีนู รีฟขอแค่ 1-2 ล้านเหรียญสหรัฐ ในการเล่นเรื่องจอห์น วิก ในขณะที่พวก Knock Knock หรือว่าอะไรก็ตามเราก็เห็นครับว่าแกไม่ค่อยจะเล่นหนังฟอร์มใหญ่เลยครับ แกจะเล่นเฉพาะที่แกอยากเล่นเท่านั้น ฉะนั้นมีเงินขนาดนั้น Matrix ก็จบไปแล้วทำไมแกกลับมาเล่น Matrix ภาคที่ 4 เหตุผลเป็นแค่ว่าเพราะนี่คือตำนาน ผมว่าไม่น่าใช่ครับ ไม่มีใครเล่นเป็นนีโอได้ดีเท่า Matrix ได้เท่าคีนู รีฟอีกแล้ว ไม่น่าใช่ครับ แล้วทำไมคีนู รีฟตัดสินใจเล่น Matrix ภาคที่ 4 หลังจากที่ผู้กำกับใช้เวลาในการตัดสินใจนานมากนะครับ เวลาในการตัดสินใจทำ Matrix ภาคต่อเนี่ย 17 ปีนะฮะ 16-17 ปีนะ คือ Matrix Revolution เนี่ยมันจบไปในปี 2003 ครับ กว่าเขาจะมาตัดสินใจทำ Matrix ภาคที่ 4 เนี่ยก็ปี 2018 2019 แล้วครับ อย่างน้อยๆก็ 15 ปีแหละ ผู้กำกับชวนเหรอ ไม่น่าใช่ซะเลยทีเดียว ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะ เพราะตัวผู้กำกับเนี่ยคีนู รีฟชื่นชอบอยู่แล้วครับในการทำงานกับพี่น้องวอชอสกี้นะครับ แต่เหตุผลสำคัญที่แกบอกว่าแกกลับมารับบทนีโอหรือว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สันในหนังเรื่อง The Matrix ภาคที่ 4 เนี่ย เป็นเพราะว่าเรื่องราวมันอัศจรรย์มากครับ เหตุผลเดียวที่ผมใช้ในการตัดสินรับงาน Matrix ครั้งนี้ก็เพราะว่าพออ่านเรื่องแล้วเนี่ย มันเจ๋งมากๆ บทเจ๋งขนาดนี้เนี่ยไม่เล่นไม่ได้ นี่คือเหตุผลเดียวที่ผมรับเล่น Matrix ครับ นี่แหละครับคีนู รีฟเพราะว่าบทดี ผมถึงเล่นไงล่ะครับ และไอ้คำว่าบทดีที่ว่าเนี่ย อย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ ถ้ามันดีเหมือน Matrix 2 เนี่ย <laughs> เราคนดูก็เหนื่อยอยู่นะฮะ ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมว่ามั่นใจได้ครับว่างานนี้ถ้าหนังไม่ดีจริง ถ้าบทไม่พร้อมจะกลับมาจริง ผมคิดแบบนี้มาโดยตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของเรื่องอะไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะถ้าผู้กำกับมาทำเองอะแล้วงานเก่ามันถูกยกย่องระดับแบบ เป็นตำนานไปแล้วเนี่ยเขาคงไม่ทำนะถ้ามันไม่ดีจริงๆอะตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือตอนแอนิเมชันของ Pixar เรื่อง The Incredible The Incredible เนี่ยเป็น 10 ปีนะครับ กว่ามันจะเอากลับมาทำภาคต่อ เพราะว่าตัวผู้กำกับเองแกบอกว่าถ้าผมยังมีเรื่องที่ดีไม่พอเนี่ย ผมไม่ทำภาคต่อดีกว่า จนนั่นแหละฮะ จนณวันหนึ่งเขาได้พล็อตที่เราได้ดูใน The Incredible ภาคที่ 2 นั่นแหละ เราก็เลยได้ดูหนังภาคต่อครับ นั่นคือพล็อตที่เขาบอกว่าเป็นพล็อตที่ดี คุณแบรดเบิร์ดซึ่งผมเองเนี่ย ผมก็คิดแบบนั้นครับ ไม่มีใครอยากจะเอาตำนานของตัวเองมาย่ำยีหรอกครับ ผมว่าคนี้กลับมาทีเด็ดแน่นอนครับ ประกอบกัน 2 จิ๊กซอว์แล้วนะครับ จิ๊กซอว์แรกก็คือ คุณแชทสไตเฮลสกี้ผู้กำกับคิวบูออกมาบอกกับสื่อมวลชนว่าเฮ้ยผมคุยกับลานาวอชอสกี้มาแล้วเว้ย เธอบอกว่า เธอจะทำ Matrix ภาค 4 เนี่ย ให้ absolutely crazy คือบ้าไม่ให้เต็มที่ไปเลยดีกว่า <laughs> เราก็ใจคอไม่ดีเลยนะฮะ1 step แล้วบ้าให้เต็มที่บวกกับสมการวันนี้ตัวแปรใหม่ที่คีรีฟพูดคือบทที่ดีบวกกับบ้าให้เต็มที่มันจะออกมาใน Matrix ภาคที่ 4 ครับ <laughs> อยากดูมากโอเคแหละอาจจะมีบางคนไม่กลับมาบ้างนะครับคำวิจารณ์ของ Matrix เนี่ยขอเช็คดูหน่อยละกันคำวิจารณ์ก็เอาตรงๆก็ผมจะพูดคำว่าดีมาโดยตลอดผมก็เขินปากมากเลยนะ เพราะว่า The Matrix ภาคแรกเนี่ย ผมยึดตาม Rotten Tomato กันแล้วกันนะครับ ภาคแรกจาก 150 รีวิวเนี่ยได้ 87% ในขณะที่ภาค 2 The Matrix Reloaded เนี่ย จาก 245 รีวิวได้ 73% ภาค 3 เนี่ย The Matrix Revolution เนี่ย ผมถามทุกคนหน่อยครับว่าทำไมคะแนนใน Rotten Tomato มันต่ำจังวะ 35% เนี่ย แล้วในความรู้สึกในฐานะคนดูเนี่ยผมถามทุกคนนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมว่า ผมว่า Matrix Revolution สนุกกว่า The Matrix Reloaded ว่าวะ Matrix 3 อ่ะ ที่มี Sentinel ที่มี ยิง กับไอ้ปลาหมึกหุ่นยนต์อ่ะ แล้วมีคีนูรีฟสู้กับ Agent Smith 100 คนน่ะ เลย100 คนภาค 2 นี่ว่าแต่ผมว่าภาค 3 สนุกกว่าหรือเปล่าทำไมภาค 3 คะแนนวิจารณ์แย่ขนาดเนี้ยไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับช่วงนี้ไม่มีสัปดาห์ไหนที่ไม่มีเทเน็ตครับ <laughs> เราพูดถึง Tenet กันแทบจะทุกสัปดาห์นะครับและสัปดาห์นี้มาพร้อมกับข้อมูลที่น่าสนใจครับกับข้อมูลของอีกหนึ่งตัวละครตัวละครตัวนี้ชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่ารับบทโดยเคนเนต บรานาคครับเคนเนต บรานาคอยู่ในหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องที่3เรื่องที่2ครับหลังจากแกร่วมงานกันในดันเคิร์ก ในดันเคิร์กเนี่ยแกก็อยู่ฝั่งอังกฤษแหละครับอยู่ฝั่งแบบฝั่งดีแหละพูดอย่างนั้นน่ะไม่ได้อยู่ฝั่งไอ้เยอรมันน่ะ แต่พอมาคราวนี้เนี่ยเราเห็นในตัวอย่างเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนครับว่าคุณจอห์นเดวิดวอชิงตันกับคุณโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ย ยังไงก็ต้องเรียกว่าเป็นตัวละครหลักและเป็นพระเอกของเรื่องแหละ ใน Trailer Talk ผมยังบอกเลยฮะว่าเคนเนต บรานาคในฐานะตัวร้ายของเรื่องเพราะมันดูขัดแย้งนะฮะมันดูขัดแย้งกับตัวละครของจอห์นเดวิดวอชิงตันแต่การให้สัมภาษณ์ของเคนเนต บรานาควันนี้น่าสนใจครับแกให้สัมภาษณ์กับทาง Total Magazine นะครับที่เพิ่งจะลงบทความเรื่องราวเกี่ยวกับ Tenet ลงไปเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเคนเนต บรานาคบอกว่าผมอ่านบท Tenet หลายรอบมากเลยนะหลายรอบมากกว่าหนังเรื่องอื่นๆที่เคยอ่านมาแล้วก็เคยเล่นมาเคยกำกับมาเลย แกกำกับกระทั่งละครเชคสเปียร์นะฮะแกยังไม่เคยอ่านบทละเอียดเท่า Tenet มาก่อนแกบอกว่าทุกการเข้าฉากในหนังเรื่อง Tenet ทุกครั้งอ่านบทมีการต่อบทกันหรือว่ามีการทำหนังเรื่อง Tenet เนี่ยมันเหมือนเล่น crossword ทุกวันเลยครับ มันเหมือนเล่น crossword ทุกวัน ฉะนั้นในตัวบทเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแล้วมันสลับซับซ้อนจนเหลือเชื่อแน่นอนสำหรับ Tenet แต่สำหรับบทของเคนเนต บรานาคเองเนี่ยเจ้าตัวบอกแบบนี้ครับว่า หลังจากตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเริ่มจะเชื่อมโยงแล้วก็ อยากจะติดตามตัวละครของคุณจอห์นเดวิดวอชิงตันนะแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทุกคนก็จะหวังว่าตัวละครของผมในเรื่อง Tenet เนี่ยน่าจะต้องเป็นศัตรูตัวสำคัญของตัวละครของจอห์นเดวิดวอชิงตัน แต่บอกไว้ก่อนครับว่า คุณอย่าเดาอะไรที่มันเกี่ยวกับ Tenet นะครับเพราะว่าทุกอย่างที่คุณคาดเดาเนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง อย่างแน่นอนครับ นี่ผมก็แป๊กดิครับ Major Trailer Talk ผมก็แป๊กดิเคนเนตบรานักผมก็ผิดหมดเลยดิ จะพลิกล็อกแบบพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายเลยใช่ไหม เทเน็ตเนี่ยเอารอดูครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกประมาณ1เดือน15กรกฎาคมนี้เราจะได้ดูเทเน็ตกันครับลางดีนิดหน่อยครับผมบอกแบบนี้ลางดีที่ว่าก็คือบ้านเราเนี่ยเปิดโรงฉายเรียบร้อยละอาจจะเป็นการฉายในระบบที่เป็น ปกติใหม่เป็น new normal มีการขยับที่นั่งให้เหมาะสมกับ สิ่งที่เราต้องควรระวังในปัจจุบันนี้ อเมริกายังไม่เปิดโรงแต่ผมเริ่มเห็นข่าวแล้วครับว่า ไม่เกินกลางเดือนกรกฎาเนี่ย ทางเครือข่ายโรงภาพยนตร์ที่อเมริกาเขาหวังว่าประมาณ 90% จะเปิดโรงฉายได้ เป็นแบบนั้นเนี่ย คนที่พร้อมอยู่ต้องเข้าฉายได้แน่นอนครับคนที่พร้อมอยู่มีใครบ้างคนที่พร้อมอยู่1มู่หลานพร้อมดิสนีย์บอกอ้วพร้อมมากๆเตรียมตัวมานานมากแล้วอยากจะเข้ามานานมากแล้ว โปรแกรมเข้าในก่อนที่จะโควิดแค่อาทิตย์เดียวแล้วไม่ได้ฉายเนี่ยเจ็บใจมากนะครับในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่พร้อมมากๆเหมือนกันก็คือ Tenet ของคริสโตเฟอร์โนแลนครับประกาศเองเลยว่าหนังเรื่อง Tenet เนี่ยแกทำทุกอย่างตามตารางที่มีการวางไว้เป๊ะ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 หมดเลย ไม่มีการขยับเลยเพื่อที่ว่าถ้าโรงกลับมาฉายเราจะฉาย Tenet ทันที เราจะฉาย Tenet ทันทีถึงแม้ว่าจะต้องเป็นเรื่องแรกก็จะฉายแล้วถ้า Tenet ฉายเป็นเรื่องแรกแบบนั้นนะโอ้โหผมว่าทำเงินถล่มทลายแน่นอน ฉายวันไหนเดี๋ยวดูวันแรกเลยอยากรู้นักที่เคนเนตบรานักบอกว่าคุณคาดหวังอะไรคุณไม่มีทางได้เห็นอย่างที่คุณหวังแน่นอนเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรในหนังเรื่อง Tenet ครับ <laughs>